หลังจากที่ฝ่ายมืดเข้ายึดครองโลกได้สำเร็จ พวกเขาก็ได้สร้างเครือข่ายลับใต้ดิน แล้วแฝงตัวในอารยธรรมมนุษย์ยุคโบราณ ตั้งแต่ยุคเมโสโปเตเมีย ยุคอียิปต์ฟาโรห์ ยุคกรีกโรมัน ยุคจีนและชมพูทวีป ฝ่ายมืดมีการสร้างความเชื่อเรื่องเทพเจ้า แล้วสอนมนุษย์ว่าเกิดมาเพื่อรับใช้เทพเจ้า แทนที่มนุษย์จะเชื่อในพลังแห่งแสงสว่างของตัวเอง นอกจากนี้ยังมีการสร้างพิธีกรรมบูชาต่างๆ เช่น การบูชายัญ สร้างตำรากำหนดโชคชะตาผู้คน แล้วสอนว่าการเวียนว่ายตายเกิดเป็นเรื่องปกติ ฝ่ายมืดอุปโลกตัวเองเป็นเทพเจ้า แล้วสอนให้มนุษย์กราบไหว้บูชาเพื่อกดพลังงานแสงสว่างในตัวมนุษย์ ยังสวมราชศักดิ์ฟาโรห์ นักบวช และผู้นำเผ่า เพื่อควบคุมมนุษย์ผ่านความเชื่อ ถ่ายทอดวิชาการปกครองและสงครามที่เต็มไปด้วยการหลอกลวง โลกจึงถูกครอบงำด้วยพลังงานแห่งความกลัว ความแตกแยก และการสั่นสะเทือนที่ต่ำมาก ทุกยุคทุกสมัยต่างก็มีอารยธรรมที่แตกต่างกัน แต่สิ่งที่เหมือนกันคือ ฝ่ายมืดแทรกแซงและแฝงตัว โดยการปลอมเป็นเทพเจ้า ด้วยรูปลักษณ์ที่ทรงพลัง เพื่อให้มนุษย์เคารพบูชาและเชื่อฟัง โดยใช้ความกลัวเป็นเครื่องมือ เช่น ขู่เรื่องนรกหรือคำสาป สร้างพิธีบูชายัญ เลือด เนื้อ เพื่อดูดพลังงาน ถ่ายทอดความรู้แบบบิดเบือน ให้มนุษย์เชื่อว่าต้องพึ่งพาพวกเขา จนมนุษย์ไม่สามารถเข้าถึงพลังสูงสุดด้วยตัวเอง เมื่อเข้าสู่ยุคปัจจุบัน ฝ่ายมืดได้สร้างเครือข่ายที่ควบคุมและซับซ้อนยิ่งกว่าเดิม ดาวเทียมและคลื่นความถี่ใช้กฎพลังงานของโลก สื่อหลักปล่อยข่าวโลกแตก โรคระบาด สงคราม เพื่อกระตุ้นความกลัว เศรษฐกิจและการเงิน ทำให้มนุษย์เป็นหนี้ตั้งแต่เกิด เทคโนโลยีชีวภาพ การทดลอง DNA และการควบคุมสุขภาพของมนุษย์ ทั้งหมดนี้คือกำแพงจิตใต้สำนึก ที่ทำให้มนุษย์คิดว่า ตนเองเล็กเกินกว่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ เมื่อพลังงานของโลกตกต่ำเกินไป สภากาแล็กติกจึงส่งนักรบแห่งแสงและผู้นำจิตวิญญาณสาขาต่างๆ มาเกิดเป็นมนุษย์บนโลก บางเกิดมาเป็นนักปราชญ์โบราณที่สอนความรักและความสมดุล บางเกิดมาเป็นนักรบที่ต่อสู้กับความอยุติธรรม บางเกิดมาเป็นนักบำบัดและนักพลังงานเพื่อเยียวยาโลก พวกเขาทำหน้าที่กระจายแสงแห่งการตื่นรู้ แม้จะถูกฝ่ายมืดตามล่าเสมอ ตั้งแต่ปี 2012 เป็นต้นมา คลื่นพลังงานจากศูนย์กลางจักรวาล ซึ่งเป็นคลื่นพลังงานยุคใหม่ ได้ไหลเข้ามาสู่โลก มนุษย์จำนวนมากเริ่มตื่นรู้ว่าโลกถูกควบคุม ผู้คนหันมาสนใจพลังงาน การเยียวยาทางจิต และการค้นหาตัวตน เด็กยุคใหม่หรือที่เรียกว่า เด็กอินดิโก้ คริสตัล และสตาร์ซีดได้มาเกิดเพื่อเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ สงครามไม่ได้เกิดขึ้นเพียงบนสนามรบ แต่ยังเกิดในสนามพลังงานและจิตสำนึกของมนุษย์ โดยฝ่ายมืดใช้เทคโนโลยีการควบคุมความคิด การสะกดจิตผ่านสัญลักษณ์ต่างๆ พิธีกรรม ละครทีวี สื่อข่าว และคลื่นความถี่ต่ำ ส่วนฝ่ายแสงใช้พลังงานแห่งความรัก ความกล้าหาญ และการยกระดับจิตให้มีอิสรภาพทางจิตวิญญาณ แล้วมนุษย์จะเริ่มจดจำว่าตนเองคือผู้สร้าง ไม่ใช่ทาส
โลก
กำลังเข้าสู่ช่วงสอบเลื่อนมิติ มนุษย์ทั้งมวลต้องเลือกจะอยู่ในมิติเดิมแห่งความกลัวภายใต้การควบคุมของเผ่ามืด หรือจะยกระดับสู่มิติใหม่แห่งความรักและเสรีภาพ นี่คือสงครามครั้งสุดท้ายที่ไม่ได้ใช้ดาบหรือปืน แต่ใช้ระดับการสั่นสะเทือนของจิตวิญญาณ ชัยชนะไม่ได้ขึ้นอยู่กับอาวุธหรือเทคโนโลยี แต่ขึ้นอยู่กับจำนวนจิตวิญญาณที่เลือกความรักมากกว่าความกลัว